สวัสดีครับผมหมอดูศาสตร์ธรรมเก้าห้าจิตสัมผัส วันนี้เรามาให้ แนวทางฮานอย วันที่วันพุธที่แปดมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับท่านจะได้ โชคลาภ แบบไหนหรือยังไงนะครับเราอัญเชิญ ครูบาอาจารย์ก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะมามีมามหาราภาอิติพุทธัสสะสวรรณังวาชระตังวามณีวาพีตังวาอัตถังวาปัทถังวาเอหิเอหิอคัจฉิยะอิติมิมานะมามิหังนะโมพุทธายะมามะมามะ ตัวเลขจงปรากฏ ให้ท่านได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้กันนะครับ เราจะเริ่มชุดแรกกันเลยนะครับ นะครับทำการเลือกเหมือนเดิม นะครับผม นะครับ ใบที่หนึ่งได้ ห้าเจ็ดดาวเด่นคือห้าเจ็ดนะครับ ห้ากับเจ็ดนะครับจะเด่นหรือเปล่าเผื่อท่านเอาไปวิ่งหรือเอาไปเลข มงคลนะครับ ห้าเจ็ดนะครับชุดแรกได้ห้าเจ็ด ชุดที่สองใบที่สองมาเลยนะครับ ใบที่สองได้เลขสี่อ่าเลขเดียวนะครับผมเลขเดียวเราต้องจับคู่กันนะครับ ได้เลขสี่นะครับผม สี่ นะครับ ต่อไปหมายเลขที่ออก นะครับหนึ่งแปดนะครับวางน้อยคอยรัก นะครับ หนึ่งแปดนะจ๊ะ ได้เลขหนึ่งแปดนะครับยังไม่มีคู่นะครับ เลขต่อไปได้เลขห้าอ้าวเราได้เลขคู่กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้คู่กันคู่กันแล้วนะครับก็คือสี่ห้านะครับผม สี่และห้านะครับก็เป็นสี่ห้านะครับ ตอนนี้เราได้คู่กันแล้วครับอ่ะต่อเลยครับ ชุดที่ ใบที่ สี่นะครับเพราะว่าเราจับคู่กันได้นะครับ ได้สี่สามนะครับผมสี่สามนะ โอ้อันนี้เป็นนก นกคูกหรือเปล่า นะครับสี่สามน่าจะ อีกหนึ่งใบนะครับ จะครบห้าชุดนะครับ ได้หกสี่นะครับวันที่ แปดจะออกหรือเปล่านะครับได้หกสี่ นะครับผม ต่อเลยนะครับชุดที่สอง ใบที่หนึ่งนะครับ ได้สามเจ็ดสิงโต มองหาเหยื่อหรือมองหาคู่หรือมองหาความหวังนะครับสิงโตได้สามเจ็ด นะจ๊ะ ต่อด้วยหมายเลข สามห้านะจ๊ะสามห้าโอ้ เลขสามห้านะครับ เป็นหมี หมีพันธุ์ปักกิ่งป่ะหมีจีนอะไรประมาณนี้นะครับ ดวงตา มีความหวังนะครับนิ่งสงบ ใช้สมาธิเป็นหลักนะครับสามห้านะ ชุดต่อไปได้เลขหมายเลข อะไรครับ อ่าหมายเลขสามสอง เหยี่ยว ผู้โหยหา เหยื่อนะครับ ได้เลขสามสองนะครับผม สามสอง ใบที่ สี่ชุดที่สองนะ ได้เลขสี่หกโอ้โหเราไม่ต้องกลับกันเลยนะครับได้เลขกลับด้วยป่ะเนี่ย เอ๊ะมีไหมไม่มี อ๋อมีนะครับหกสี่สี่หกนะครับ สี่หกนะครับได้ ไอ้นกยุงนะครับ นกยุงลำแพน ชะศาสตร์แสงอแลงก้านะครับ พลังมีอยู่ด้านในความสวยงามความสดใสนะครับสี่หก นะครับนกยุง ชุดที่ ใบที่ห้าชุดที่สองนะครับได้เลขอะไรนะครับ ได้มาแล้วครับเลขหนึ่งหกสุนัขจิ้งจอกดวงตามีเลสไน มองทั้งด้าน ในด้านดีและด้านไม่ดีนะครับแต่ออกจะไปทางด้านไม่ดีมากกว่านะครับหนึ่งหกนะครับ นะครับในการเสี่ยงโชค ฮานอยและมาเรนะครับวันพุธที่แปดนะจ๊ะ เรามาดูชุดแรกกันเลยนะครับชุดแรกได้เลข ห้าเจ็ด สี่ห้า หนึ่งแปด สี่สามแล้วก็หกสี่ นะครับผม ได้เลขนี้นะครับอ่า ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองได้เลขอะไรอ่าชุดที่สองได้เลข สี่เจ็ดไอ้สามเจ็ดสามห้า สามสองหกสี่แล้วก็หนึ่งหกนะครับกลับให้โดยเฉพาะนะครับดูนะครับตัวไหนที่มีเลขซ้ำอาจจะมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะมานะครับแต่ก็ไม่มาก็มี ไม่ใช่ว่าจะมาตลอดนะครับก็คือเราแค่ดูเพื่อว่าเป็นแนวทางนะครับได้เลยนะครับ ถ้าท่านไม่ทันก็แคปหน้าจอเลยนะครับผมนะ ก็เราให้เป็นแนวทางนะครับวันที่แปด วันพุธที่แปดมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับห้า ฮานอยและมารีนะครับผมวันพุธก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินทองใช้ ทุกคนนะครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติถ้าท่านชอบคลิปนี้